พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ เมษายน วันจันทร์สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ บทอ่าน จากหนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่ สี่สิบสอง ข้อ หนึ่งถึงเจ็ด องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า นี่คือผู้รับใช้ของเราซึ่งเราเชิดชู เราเลือกเขาเพราะเราพอใจเขา เราให้จิตของเราแก่เขา เขาจะนำความยุติธรรมไปให้แก่นานาชาติ เขาจะไม่ร้องตะโกนหรือเปล่งเสียงดัง จะไม่ทำให้ใครได้ยินเสียงของเขาตามถนน ไม้อ้อที่ช้ำแล้วเขาจะไม่หัก และไส้ตะเกียงที่ริบหรี่อยู่เขาจะไม่ดับ เขาจะประกาศความยุติธรรมด้วยความสัตย์จริง เขาจะไม่หมดหวังหรือท้อใจ จนกว่าจะได้สถาปนาความยุติธรรมไว้บนแผ่นดิน ดินแดนชายทะเลจะรอคอยคำสอนของเขา องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้ทรงสร้างท้องฟ้ากว้างใหญ่ ทรงคลี่แผ่นดินและทุกสิ่งที่เกิดจากที่นั่น ประทานชีวิตแก่ประชากรบนแผ่นดิน และประทานลมหายใจแก่ผู้ที่ดำเนินอยู่ที่นั่น ตรัสว่า เราคือองค์พระผู้เป็นเจ้า เราได้เรียกท่านมาเพื่อนำความชอบธรรม เราจับมือของท่านและรักษาท่านไว้ เราให้ท่านเป็นพันธสัญญาของประชากร และเป็นแสงสว่างส่องนานาชาติ เพื่อเปิดตาคนตาบอด ปลดปล่อยผู้ถูกจองจำจากคุก ปลดปล่อยผู้ที่อยู่ในความมืดจากที่คุมขัง บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญยรบทที่ สิบสอง ข้อ หนึ่งถึงสิบเอ็ด หกวันก่อนฉลองปัสกา พระเยซูเจ้าเสด็จไปที่หมู่บ้านเบธานี ตำบลที่อยู่ของลาซารัสที่พระองค์ทรงทำให้กลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตาย ผู้คนที่นั่นจัดงานเลี้ยงเป็นเกียรติแด่พระองค์ มารธาคอยรับใช้ ขณะที่ลาซารัสเป็นคนหนึ่งที่ร่วมโต๊ะกับพระองค์ด้วย มารีใช้น้ำมันหอมสมุนไพรบริสุทธิ์ราคาแพงหนักหนึ่งปอนด์ชโลมพระบาทของพระเยซูเจ้า และใช้ผมเช็ดพระบาท กลิ่นน้ำมันหอมอบอวลไปทั่วบ้าน ยูดาสอิสคาริโอตศิษย์คนหนึ่งที่จะทรยศต่อพระองค์พูดว่า ทำไมไม่เอาน้ำมันหอมนี้ไปขายราคาสามร้อยเหรียญ แล้วนำเงินไปแจกให้คนยากจนเล่า ที่เขาพูดเช่นนี้มิใช่เพราะเขาห่วงใยคนยากจน แต่เพราะเขาเป็นขโมย เขาเป็นผู้ถือถุงเงินและยักยอกเงินในถุงนั้น พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่า ช่างเถิด ปล่อยให้นางเก็บน้ำมันหอมนี้ไว้สำหรับวันฝังศพของเรา คนยากจนนั้นอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอ แต่เราจะไม่อยู่กับท่านตลอดไป ชาวยิวจำนวนมากรู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ที่นั่น จึงมามิใช่เพียงเพื่อเฝ้าพระเยซูเจ้า แต่เพื่อมาดูลาซารัส ซึ่งพระองค์ทรงทำให้กลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตาย บรรดาหัวหน้าสมณะจึงตกลงกันจะฆ่าลาซารัสด้วย เพราะลาซารัสทำให้ชาวยิวจำนวนมากไปเฝ้าพระเยซูเจ้าและเชื่อในพระองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ เวลาที่พระเยซูเจ้าจะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ใกล้เข้ามาทุกที อีกเพียงหกวันก็จะถึงฉลองปัสกา พระศาสนาจักรใช้หกวันนี้ เพื่อนำเหตุการณ์ที่เกิดกับพระเยซูเจ้ามาให้บรรดาคริสตชนได้รำพึงภาวนาและติดตามอย่างใกล้ชิดเป็นประจำทุกปี ฉากที่ยอนนำมาเสนอในพระวรสารวันนี้ก็คือหมู่บ้านเบธานี ตำบลที่อยู่ของลาซารัส มาร์ธาและมารีสามพี่น้อง ผู้คนที่นั่นจัดงานเลี้ยงเป็นเกียรติแด่พระองค์ คงจะเป็นงานที่ผู้คนทั้งตำบลมาร่วม นอกจากเป็นการให้เกียรติกับพระเยซูเจ้าแล้ว ยังเป็นการแสดงความยินดีกับครอบครัวนี้ ที่พระเยซูเจ้าได้ทำให้ลาซารัสที่ตายไปแล้วกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ฟังจะสังเกตได้ว่าในงานนั้นพี่น้องทั้งสามคนต่างก็มีบทบาทแตกต่างกันไป ลาซารัสเป็นคนหนึ่งที่ร่วมโต๊ะกับพระเยซูเจ้า หมายความว่านั่งรับประทานอาหารโต๊ะเดียวกับพระเยซูเจ้า มาร์ธาคนขยันทำหน้าที่คอยรับใช้ ซึ่งเป็นงานที่เธอถนัด ส่วนมารีน้องสาวทำสิ่งที่เกิดเป็นประเด็นขึ้นมา เธอใช้น้ำมันหอมสมุนไพร บริสุทธิ์ราคาแพง หนักหนึ่งปอนด์ชโลมพระบาทของพระเยซูเจ้า และใช้ผมเช็ดพระบาท กลิ่นน้ำมันหอมอบอวลไปทั่วบ้าน ยูดาสอิสคาริโอตศิษย์คนหนึ่งที่จะทรยศต่อพระองค์ ถึงกับพูดออกมาว่าทำไมไม่เอาน้ำมันหอมนี้ไปขายราคาสามร้อยเหรียญ แล้วนำเงินไปแจกให้คนยากจนเล่า น้ำมันขวดนี้ราคาสามร้อยเหรียญแสดงว่าแพงมากทีเดียว ต้องทำงานถึงหนึ่งปีจึงจะได้เงินพอซื้อน้ำมันขวดนี้ แต่มารีให้กับพระเยซูเจ้าด้วยใจกว้างเลยทีเดียว ข้อเสนอของยูดาสฟังดูดีครับ เหมือนเขามีหัวใจเป็นพ่อพระ ที่สนใจคนยากคนจน แต่ยอห์นผู้เขียนพระวรสารฉบับนี้เขียนหลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปนานแล้ว เมื่อท่านหวนกลับไปมองเหตุการณ์นี้ท่านตั้งข้อสังเกตว่าที่เขาพูดเช่นนี้ไม่ใช่เพราะเขาห่วงใยคนยากคนจน แต่เพราะเขาเป็นขโมยเขาเป็นผู้ถือถุงเงินและยักยอกเงินในถุงนั้น ยอห์นชี้ให้เห็นเจตนาแอบแฝงที่ไม่บริสุทธิ์ของยูดาส เขาเป็นขโมย พระเยซูเจ้าทรงปกป้องมารีตรัสว่า ช่างเถิดปล่อยให้นางเก็บน้ำมันหอมนี้ไว้ สำหรับวันฝังศพของเรา ซึ่งผู้อธิบายพระคัมภีร์อธิบายว่า พระเยซูเจ้าทรงเห็นการกระทำของมารี ว่าเป็นการแสดงความเคารพพระศพของพระองค์ก่อนเวลา เป็นสัญลักษณ์ของการฝังพระศพที่จะตามมาในภายหลัง พระองค์ตรัสต่อไปว่าคนยากจนนั้นอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอแต่เราจะไม่อยู่กับท่านตลอดไป การช่วยเหลือคนจนอาจจะเป็นการกระทำโดยไม่คิดว่า ทำกับพระเยซูเจ้าก็เป็นได้ พระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้ยากจนของพระยาเวห์ พระองค์ทรงเป็นผู้ยากจนในความหมายของบุญญาลาภแท้ ที่พระเยซูเจ้าตรัสในพระวรสารโดยนบุญมัทธิวบทที่ห้า มีผู้นำพฤติกรรมของยูดาสกับของมารีมาเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ยูดาสเป็นชายเป็นศิษย์ ติดตามพระเยซูเจ้าตลอดเวลาประมาณสามปี เขาถูกเลือกสรรจากพระเยซูเจ้าให้มาเป็นศิษย์ติดตามพระองค์ เขาได้ยินได้ฟังพระองค์ตรัส ได้เห็นสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำได้มีโอกาสร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระองค์ แต่พระพรเหล่านี้ มิได้ทำให้เขาเป็นคนดีสมกับการเป็นศิษย์ของพระองค์เลย เขาเป็นขโมย เขาเป็นผู้ถือถุงเงินและยักยอกเงินในถุงนั้น เขาเล่นบทไม่ซื่อตลอดเวลา ไม่จริงใจ เอาแต่ได้ แสวงหาแต่ประโยชน์ส่วนตน จนวินาทีสุดท้ายที่อยู่กับพระองค์ เขาเอาพระองค์ไปขาย สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือเงิน ยูดาสไม่รักพระเยซูเจ้าเลย เขารักเงินมากกว่า ส่วนมารีเป็นสตรีที่มีโอกาสพบปะกับพระเยซูเจ้า เพียงชั่วครู่ชั่วยามที่บ้านของเธอเท่านั้น เธอต้องทำงานตลอดปีเพื่อได้เงินมาซื้อน้ำหอม สมุนไพรราคาแพง และเมื่อโอกาสมาถึง เธอก็เทน้ำหอมจนหมดขวด ชโลมพระบาทพระเยซูเจ้า และเช็ดด้วยผมของเธอเอง เธอรักพระเยซูเจ้ามากกว่าเงิน วันนี้คำถามแทงใจที่พระวาจาถามเราก็คือ ระหว่างเงินกับพระเยซูเจ้า ฉันรักอะไรมากกว่ากัน ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน